อวกาศ
เหรอลูกเหรอแมว
เป็นแมวเป็นแมวเอเลี่ยน
ฮะมีแมวเอเลี่ยนด้วยเหรอลูก แล้วแมวเอเลี่ยนหน้าตาไงลูก หืม ยิงอยู่ ไหนแมวเอเลี่ยนร้องไง
โม
แมวเอเลี่ยนร้องไงลูกแมวเอเลี่ยนร้องไง
โม
โม อันนั้นมันไม่ใช่แมวนะลูกมันเป็นเสียง มอเสียงวัวป่า
แมว
แมวเอเลี่ยนร้องไงลูก
แม
แม
ว
ว เอา เอาเอา เอาสวัสดีเอาเอาลืมเอาเลยหนึ่งนาทีแล้วเอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้วสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย ปิดคลิปนะปิดคลิปนะคะรายการออนเน็ตเลยคะ ออนเน็ตแชร์
แมว
ออนเน็ต Channel แชร์แมว ออนเน็ตแชร์แมวลูก <laughs>